ผม
เราก็ต้องเช็คราคาบ้าง
ไม่เสียเวลานะผมว่านะขี่ไปดูราคาบ้างนะ
ไม่เสียเวลา ครับ
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าถูกถูกแต่ไม่เคยไปดู แล้วพอไปดูถูกจริงไหม ส่วนตัวนะ
ส่วนตัวว่าราคามันลงมากอะครับ
จากเมื่อก่อนเลยใช่ไหม
จากเมื่อก่อน
จากเมื่อก่อนตัว30,000เหลือเท่าไหร่ทั้งนั้น
โอ้ยครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมอ๋อครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะผู้ชมครับถ้าท่านเลี้ยงวัวท่านควรที่จะสละเวลาไปดูราคาวัวบ้างเนาะ
ครับ
แล้วดูด้วยนะว่าวัวซากเนี่ย <laughs> เขาไม่ได้ให้ราคาเลยนะ
ใช่ครับ
บางทีเขาไม่ซื้อเลยนะ
ใช่
บางที่เห็นเขาบอกว่าลูกวัวเนี่ยถึงกับตัวละพันเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เจอเหมือนกันไหม
เจอ จุดไล่ยุง
ครับผม
ไล่แมลง
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงนะเคยไปดูตลาดนัดวัวควายไหม
ก็เคยนะครับ
ทำไมถึงได้ไปครับตอนนั้น
ก็ ไปดูวัวว่าราคามันขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงอะครับ
อ๋อโอ้ไม่ธรรมดานะ <laughs> สืบราคาเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วไปดูเป็นยังไงบ้างครับราคา
ราคาตอนนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลยครับ
ถูกมากเหรอ
ถูกมาก
ไอ้ขนาดตัวสีขาวถ้าเราไปดูที่ตลาดนี่ราคาเท่าไหร่
หมื่นไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไม่หมื่นไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
ครับ
อันนี้ไปดูกับตาเลยนะ
ครับ
แล้วไอ้ตัวสีน้ำตาลล่ะประมาณเท่าไหร่
ตัวสีน้ำตาลนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเหยียบสองนะ
ไม่น่าจะเหยียบสองนะ
ครับ
อ้วนๆแบบนี้นะ
ครับ
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อปิงครับ
ชื่อปิงนะอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุ35
ทำไมถึงได้มาทำเกษตรแบบนี้ครับ
ชอบอะครับ
ชอบ อยากทำแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไงอ๋อผมว่าคนที่ทำเกษตรแล้วเป็นวัยรุ่นนะ
ใช่ครับ
หนึ่งละเขาต้องมีอิสระนะ
ใช่ครับ
ความสุขที่ได้จากการทำเกษตรมีอะไรบ้างครับทางนั้น
ก็ คือความชอบของเราอะครับ
อ่า
มันเป็นอิสระดีแล้วก็อยู่บ้านด้วย
อ๋อ ครับผม ไม่ต้องไป ทำงานกรุงเทพไม่ต้องไปทำงานโรงงานนะ
ใช่ครับ
มีความฝันบ้างไหมอยากไปทำงานกรุงเทพแบบนั้น
อืมไปมาแล้วอะครับ
ไปมาแล้ว
ใช่ครับ
ไปเจออะไรครับถึงได้กลับมาคืนถ้างั้น
ก็ ทำมาหลายอย่างแล้วครับ
อ่า
ก็มาดูพ่อแม่
อ๋อ
ก็เลยกลับมาคืน
ครับผม แล้วก็กลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดนะผมดูแล้วมีอะไรบ้างครับที่นี่
มีเป็ดไก่ห่าน
ปลา
ปลาแล้วก็หมู
หมูแล้วก็วัวเนาะ
แล้วก็วัว
ครับผมเริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวกี่ตัวครับนี่
สองตัวครับ
อย่าบอกนะว่าเพิ่งเลี้ยงหรือว่ายังไง
ขายไปแล้วครับ
เลี้ยงมากี่รุ่นแล้วครับนี่
สามสี่รุ่นได้แล้วครับ
ได้ซื้อตัวเป็นแสนเป็นหมื่นมาเลี้ยงกับเขาบ้างไหม
ไม่อะครับเป็นวัวในคอกอะครับ
วัวเริ่มต้นนะวัวบรรพบุรุษนะ
ใช่ครับ ครับ
วัวก็โดนไหม วัวพื้นบ้านไหม
วัวพื้นบ้านนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับไอ้พวกสายพันธุ์นั้นวัวพื้นบ้านนี่
ก็ มันติดสัตว์ง่าย
อ่าครับผม
เลี้ยงง่าย แต่ถ้าโตหน่อยจะติดสัตว์ยาก
อืม อย่าบอกนะว่าไอ้พวกนี้ก็ผสมเทียมมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
โอ้โหได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อันนี้เหลือแต่แม่พันธุ์แล้วใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ๋อ ผมว่าถ้าเมื่อก่อนวัวใหญ่ๆแบบนี้นะ 4-5 หมื่นสบายเลยนะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
วันนี้สองกว่าๆนี่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะตัวนี้ท้องหรือเปล่าครับนี่
<laughs> ยังเลยครับ
ยังเหรอ
เพิ่งครบ3 ปี
เพิ่งครบ3 ปีเหรอ แล้วเลี้ยงยังไงถึงได้อ้วนแบบนี้ครับ
ก็กินปกติอะครับเสมอ
กินเสมอ
ครับ
แสดงว่า2ตัวนี้เลี้ยงสบายมาก
ใช่ครับมัน
หญ้าเหลือเฟือเลยใช่ไหม
เหลือเฟือครับ
อ๋อ
มันไม่ลำบากตัวเองด้วย
ทำไมถึงใช้คำว่าไม่ลำบากตัวเองด้วยครับ
ถ้าเยอะ เขาก็จะกินเยอะ
อืม
แต่ถ้าพอดีตัวเราเขาก็จะกินแค่ วันละครึ่งรถ แค่นั้นนะครับ
เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะ
ใช่ครับ
บางคนก็บอกว่าเลี้ยงมากก็ เลี้ยงมากกับเลี้ยงน้อยก็เสียเวลาเหมือนกันแต่ผม
อันนั้นก็ใช่ครับ
แต่ผมมองนะเลี้ยงน้อยมีคุณภาพดีกว่านะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเยอะนะผมว่าคงจะไม่อ้วนขนาดนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหม อันนี้หญ้าแค่ครึ่งรถเข็นเองแล้วครับ
ใช่ครับครึ่งรถเข็น
แล้วมีฟางมีอะไรเสริมไหม
มีอยู่ครับแต่ฟางใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อครับผมตอนนี้ยังไม่เป็นสัตว์เหรอ
ยังเลยครับ
อ๋อคือเมื่อก่อนคอกวัวชาวบ้านเราเนาะเขาจะไม่มีที่โล่งแบบนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ไปดูที่ไหนมา
อันนี้ก็ เห็นเขาแบบเขาทำก็เลย ลองทำตามเขาดู
พอทำปุ๊บมีผลดีอะไรบ้างแบบนี้
ก็สัตว์มันจะได้เดินออกมาข้างนอกได้ออกกำลังกายได้
ได้ตากแดดนะ
ใช่ครับ
ครับผมไอ้ผ้านี่ล่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ผ้านี้เป็นผ้ากันแมลงกันยุง
อ๋อกันแมลงกันยุงนะ
ครับเวลา
น่า
แมลงกัดเขาจะมาถู
ครับผมโอ้ผมเชื่อว่าถ้าเลี้ยง2ตัวแล้วสภาพดีแบบนี้นะ โอ้แน่นจริงๆนะถ้างั้นนะ อ้วนเลยนะนี่นะใช้คำว่าอ้วนได้เลยนะ
อ่า
เคยเลี้ยงไหมหัวอาหารรำเคยมีไหมเมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อนก็มีนะครับ
แล้วทุกวันนี้ยังให้กินอยู่ไหม
ไม่นะครับ แล้วแต่ว่าช่วงที่บำรุงมัน
อ๋อ
ถ้าบำรุงมันก็จะให้กินวันละถ้วย
ครับ อ๋อแล้วทุกวันนี้ยังให้กินอยู่ไหม
ไม่ครับ
ทุกวันนี้หญ้ากับฟางนะ
ครับ
โอ้เช้ามาให้กินอะไรครับนี่
เช้ามาก็ ฟางเป็นฟางก่อนนะครับ
ครับผม
ส่วนบ่ายๆก็จะให้หญ้าเขากิน
ผมว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงน้อยๆแล้วคุณภาพดีนะผมว่าทำอย่างนี้ต่อไปนะ <laughs> ไม่ต้องเอาเยอะนะ
ครับ
มี คนมาตีราคาให้บ้างยัง
มีครับแต่ผมไม่บอกว่าขาย
เขามาตีให้เท่าไหร่
แต่ตัวนี้ก็ให้14,000
14,000
ครับ
ไอ้ยะ ผม
แต่นานแล้วนะครับ <chuckles>
อ่า ส่วนตัวผมนะ แพงนะ14,000นะ
ครับ
ผมเดานะมันน่าจะอ้วนนะ <laughs> ถึงได้ราคาแพงนะ
ครับมันอ้วน เพราะวัวมันไม่กี่ปีเอง
อ๋อถือว่าได้ราคาดีนะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงได้อ้วนเนี่ย มันพอไปได้นะแต่ส่วนมากชาวบ้านเรานี่จะเลี้ยงได้ผอมนะ
อืม ใช่ครับ
แล้วเอาออกนอกคอกทุกวันไหม
เอาให้มันเดินทุกวันครับ
อ๋อ คือให้กินอย่างนี้นะ
ครับ
กินข้างนอกนะครับ
ครับ
เวลาเข้าก็กินฟาง
ครับ
แล้วขี้วัวได้เอาไปใช้อะไรบ้างไหมครับเนี่ย
ก็มีใส่ตามข้าวใส่ ต้นไม้ใส่อะไร หลายๆอย่างครับ
หนึ่งนี่ลงทุนเท่าไหร่ครับ ค่าตัดหญ้าค่าอะไร
ก็ตัดหญ้าก็40 บาท
40 บาท
น้ำมันลิตรหนึ่ง
ได้กี่วันครับ
น้ำมันลิตรหนึ่งได้สองรถเข็น
สองรถเข็น2 วันไหม
2 วันนะครับ
ค่าใช้จ่ายวันละ20 บาทแล้วกันนะ
ใช่ครับ
โอ้ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ <laughs> งั้นนะ ถ้าเกิดว่าตัวละ20,000ผมว่ามันก็ยังพอได้กำไรนะ
ใช่
แต่ว่ายังไม่ขาย
ยังไม่ขาย
เก็บไว้นะ ผมว่าถ้าวัวดีๆสวยๆเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
แล้วเราได้เงินส่วนไหนเข้ามาใช้ในบ้านครับถ้างั้น
ก็ผมจะทำงานประจำด้วยเวลาว่างก็จะอยู่ดู
ทำอะไรครับ
ก็รับจ้างทั่วไปครับก่อสร้างบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ครับผม ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆนะ
ครับ
ครับผม ใช้คำว่าวัยรุ่นสร้างตัวได้เลยนี่นะโอ้เคยมีไหมนั่งแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาทำเกษตรน้อยเนื้อต่ำใจมีไหม
ไม่ครับผมเพราะว่าผมชอบตั้งแต่ไหนแล้วครับ
อืม มองเป็นความสุขใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อ๋อครับผม วันหนึ่งใช้เงินวันละเท่าไหร่ครับ อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่120 กว่าบาท
ทั้งครอบครัวนะ
ใช่ครับ
กี่ชีวิต
สี่ครับ
4 ชีวิต120 บาท
ครับ
อันนี้คืออิ่มเลยนะ
ครับ
โอ้ผมว่า จะใช้คำว่ายังไงดีนะ จริงๆชาวบ้านเราเนาะก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ครับเพราะอยู่บ้านนอกก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร
ซื้ออะไรบ้างอะวันหนึ่งอะ
ก็มีค่าเด็กไปโรงเรียน
อันนั้นคือรวม120 บาทแล้วเหรอโอ้กันไม่แพงหรอกทั้งนั้นนะ
ครับ <chuckles> ครับ
พออยู่ได้เลยเนาะแล้วที่นี่ไล่ยุงยังไงครับที่นี่
ที่นี่ก็จะจุดช่วง ตอนเย็นๆนะครับจุดไล่ยุง
อืมครับผม
ไล่แมลง
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงนะเคยไปดูตลาดนัดวัวควายไหม
ก็เคยนะครับ
ทำไมถึงได้ไปครับตอนนั้น
ก็ ไปดูวัวว่าราคามันขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงอะครับ
อ๋อโอ้ไม่ธรรมดานะ <laughs> สืบราคาเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วไปดูเป็นยังไงบ้างครับราคา
ราคาตอนนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลยครับ
ถูกมากเหรอ
ถูกมาก
ไอขนาดตัวสีขาวถ้าเราไปดูที่ตลาดนี่ราคาเท่าไหร่
หมื่นไม่รู้จะได้หรือเปล่า <chuckles>
ไม่หมื่นไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
ใช่
อันนี้ไปดูกับตาเลยนะ
ครับ
แล้วไอตัวสีน้ำตาลล่ะประมาณเท่าไหร่
ตัวสีน้ำตาลนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเหยียบสองนะ <chuckles>
ไม่น่าจะเหยียบสองนะ
ครับ
อ้วนๆแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้คือเท่าที่ไปดูที่ตลาดมานะ
ครับ
แล้วสายพันธุ์ไหนที่เขานิยมกันที่ตลาดครับ
ก็ มันส่วนมากเขาจะเล่นวัวเนื้ออะครับ
ก็คือวัวอ้วนนะ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าผอมๆนี่หมดสิทธิ์เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาไปยุ่งเลยใช่ไหม <laughs> โดนกดราคายับนะ
ครับ
อ๋อ โอ้ผมว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวควรที่จะไปดูราคาวัวบ้างนะ
ครับ
อย่าให้แต่นายร้อยมาหอก <laughs> อย่าให้แต่นายฮ้อยมาหลอกหน้าคอกเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม
เราก็ต้องเช็คราคาบ้าง
ไม่เสียเวลานะผมว่านะขี่ไปดูราคาบ้างนะ
ไม่เสียเวลา ครับ
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าถูกถูกแต่ไม่เคยไปดู แล้วพอไปดูถูกจริงไหม ส่วนตัวนะ
ส่วนตัวว่าราคามันลงมากอะครับ
จากเมื่อก่อนเลยใช่ไหม
จากเมื่อก่อน
จากเมื่อก่อนตัว30,000เหลือเท่าไหร่ทั้งนั้น
โอ้ยครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมอ๋อครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะผู้ชมครับถ้าท่านเลี้ยงวัวท่านควรที่จะสละเวลาไปดูราคาวัวบ้างเนาะ
ครับ
แล้วดูด้วยนะว่าวัวซากเนี่ย <laughs> เขาไม่ได้ให้ราคาเลยนะ
ใช่ครับ
บางทีเขาไม่ซื้อเลยนะ
ใช่
บางที่เห็นเขาบอกว่าลูกวัวเนี่ยถึงกับตัวละพันเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เจอเหมือนกันไหม
เจอ